รองนายกวิษณุ เครืองามเปรยนายกรัฐมนตรีเห็นชอบไม่ให้มีหลักสูตรใหม่ เนื่องจากเป็นการเพิ่มภาระครูผู้ปกครองนักเรียน ย้ำให้ใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากหลายภาคส่วนค่ะเดินหน้าในการผลักดันการศึกษาในรูปแบบ Active Learning ค่ะ ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม ได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นความสับสนค่ะของผู้ปกครองและสถานศึกษา ว่าภาครัฐเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบให้มีหลักสูตรใหม่คือหลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยท่านวิษณุค่ะได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นชอบไม่ให้มีหลักสูตรใหม่ โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้เป็นภาระครูผู้ปกครองนักเรียนที่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อตำราเรียนใหม่ โดยมองว่าเป็นการเพิ่มภาระ โดยยังคงเน้นย้ำให้ใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ทักษะและสมรรถนะไว้อย่างสมบูรณ์เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ โดยท่านยืนยันเขาจะให้ใช้หลักสูตรนี้ต่อไปจนกว่าจะเห็นสมควรให้มีการปรับปรุง นอกจากว่าพื้นที่การศึกษานั้นเป็นพื้นที่นวัตกรรมใน แปด จังหวัดก็อาจจะมีการต่อยอดหลักสูตรนี้ได้ โดยปรับให้ตรงกับบริบทของพื้นที่ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คนทั้งประเทศก็ตกใจนึกว่าจะเป็นอย่างนั้น พอเข้ากรรมาธิการกรรมาธิการก็ไม่เอาด้วย พอกรรมาธิการเอาด้วยเข้าสภาใหญ่สภาไม่เอาด้วย
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้น
สรุปแล้วตอนนี้คือเดินหน้าขับเคลื่อน Active Learning ทั่วประเทศให้ครอบคลุมใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่ง Active Learning แปลว่าการจัดกระบวนการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนมีส่วนร่วม
อืม
และเป็นตัวผู้กระทำ
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าครูเป็นเพียง facilitator คือผู้อำนวยความสะดวกอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ให้เด็กได้คิดเป็นทำเป็น แค่นี้มันก็จะก็จะฉลาดขึ้น
ค่ะ ไม่มีคำว่าฐานสมรรถนะอย่างที่พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าใจและสับสนกันอยู่ใช่ไหมคะท่านคะ
เขาได้ใช้กันผมไม่เคยใช้ ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ผมไม่รู้จักสมรรถนะแต่เนี้ยรู้จักแต่สมรรถภาพ